พร้อมแล้ว ในคลิปอื่นของคนอื่นเขาก็จะ วันที่ 15 16 อาจจะชุดเพชรเต็มตัวแล้วอะไรอย่างนี้ ผมไม่รีบผมจะ slow life อย่างนี้แหละ เพราะว่ามันคือ foreverworld ถูกไหม เราจะเล่นโลกนี้กันตลอดอยู่แล้ว ปั๊บ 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 มา ชุดเกาะ ชุดแรกที่เราทำ กับ มันมีซากอะไรบ้างเอ้ย มีซาก pickaxe อยู่ รับไป อ่ะ มันถือ pickaxe ไม่ได้เหรอ และในตอนนี้ผมลงมาหาเพชร แต่ footage มันจะ lag ๆนิดหนึ่งนะ และนี่คือเพชรที่ผมได้มาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เอาจริงผมอยากได้เป็น stack แต่ว่าผมสำรวจหมดถ้ำแล้วมาได้แค่นี้ อ๋อใช่ คือผมตัวแตกไปรอบหนึ่งด้วย แล้วตอนที่ผมลงมาเก็บของนั่นเอง ผมเกือบจะเผาเพชรที่ตัวเองหามาได้ทิ้งเว้ย ผมแวะมาขุด obsidian แล้วก็ทำชุดเกราะเพชร หลังจากนั้นผมแวะมาหาเห็ดแต่ผมเจอหมู่บ้านแทน สวัสดีครับ เฮ้ย pillager บุก pillager บุก โอ้ย pigman ก็บุก เราได้สร้างVillager Trading Hall แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวผมจะ Strip Mining รอบนี้จะ Strip ละ ตอนแรกที่ไปหาเพชรไม่ได้ Strip เลย เรามาดูกันดีว่า Pickaxe เพชรเราจะเจอเพชรสักกองไหม แต่เอาจริงผมควรทำไอ้นี่ก่อน ผมควรทำ Mending ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแล้วกัน กาเวลนี่เราได้ใช้เยอะเลยนะเนี่ย เก็บไว้ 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 เพราะว่าเราต้องทำโต๊ะแลกสติ๊กนะฮะ มันได้ใช้แน่ๆแหละ ไป-32 เราต้องไปที่-5 Wait, what? What is this? Wait, what? โอ้ โอ้ 2 เม็ดถ้วน ขอบคุณนะ ไหนๆเราก็ลงมาแล้วอ่ะ ผมคิดว่า ลงต่อมันก็ไม่ได้ เสียหายอะไรจริงไหม เอาจริงผมจะมาเอาเพชรแค่ก้อนเดียว เพราะว่าผมจะไปทำ enchanting table ที่บ้านมันมีอยู่ก้อนหนึ่งแล้ว ผมก็เลยขาแค่ก้อนเดียว แต่ไหนๆเราก็ลงมาแล้วเราก็มา โกยเพชรให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยละกัน แล้วค่อยเอา pickaxe ตัวนี้ไปซ่อมเอาทีหลัง เป็นไง โอ้ ความคิดสุดยอด แต่มันจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่มีefficiency ผมก็ต้องมาป๊อกแป๊ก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  จริงผมว่า หาเพชรตามในแบบว่า ในเมืองเนี้ยมันน่าจะหาได้ง่ายกว่า แต่ว่า เราสำรวจเหมืองตรงนี้หมดแล้วไง มันเลยแบบ จะไปหาเหมืองอีกที่หนึ่งมันก็กระไรอยู่ สติปเลยแล้วกัน ไหนๆมันก็มาถึง-30กว่าแล้วนะ อ้อ แล้วผมลืมบอกไป ช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นTrading Hall ที่มันสร้างได้ครึ่งหนึ่งอันนั้นผมอัดแยกกันนะ อันนี้อีกอันหนึ่ง เพราะว่าผมคิดว่าคลิปมันน่าจะสั้นไปแน่ๆ ผมเลยอัดอีกอันหนึ่งขึ้นมาใหม่ แล้วผมแอบเสียดายตรงที่ผมไม่ได้ อัด รีเพย์ไว้เลยอ่ะ อดตัดเป็นแบบว่า ไทม์แลปส์สวยๆให้ดูเลยตอนกำลังสร้างอะ แต่ก็ไม่เป็นไร และที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะ คือผมไม่ได้เพชรสักเม็ดเลย ผมได้แต่หิน ผมก็เลย เงียบกิ๊บเลย เพราะมันเซ็งอะ เอ๊ะผมว่ามันมีตัวแปลกๆนะที่ไม่ใช่อ้อยอ่ะ มันเขียวๆมันอ้อยเลยนะ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยมัน360ใส่ผม โอ้เดี๋ยวนี้เราเล่นท่ายากอ่ะ ถ้าผมจะเอาโต๊ะ enchant มาวางไว้ ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม แล้วมันดันเป็นเลขคู่ว่าผมจะวางไงให้มันสมมาตรวะเนี่ย เฮลน่ะ หรือตรงนี้ดี แต่มันจะบังวิวตรงนี้ดิ เอ๊ะ เอาตรงไหนดี หรือตรงนี้ดี แล้วเราย้ายที่นอน ยอมย้ายที่นอนก็ได้ แหม ให้ตายเถอะ เออ นี่ตัวนี้ไม่ได้ขี้ เดี๋ยวเราวางตรงกลางได้ สวยงาม สวยงาม ผมว่าจะทำ เห็นในตรงนี้ปะ ที่มันเป็น เนี่ย เป็นบันไดขึ้นมาตัวเนี้ย ผมจะทำเป็นอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะทำเป็นไอ้ช่องช่องบล็อกบล็อกอย่างนี้แหละ แต่เป็นอีกชั้นหนึ่ง ให้มันอารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนจุดขายตั๋วพวกตั๋วรถเมล์อะไรเงี้ย แบบน้องๆไปไหนครับน้อง แล้วก็ไหนเรามาเช็คผลผลิตสิ โอ้ my god โอ้ไม่นะ โอ้แล้วตรงเนี้ย เอ้าตรงนี้เป็นคนแต่ตรงนี้เป็นซอมบี้ ได้ยังไงกัน มาอีกแล้วเหรอ ทำไมมาบ่อยจัง หมดยัง เกลี้ยงแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ โอ้โห ดูลูกธนู เยอะแยะมากมาย What the fuck is this? อันนี้คือไถเกียร์นะไถเกียร์ด้านเดียว <laughs> อันนี้มีแอบเกียร์นิดนึง บอกเลยว่า อย่าให้เต้าหู้สร้างบ้าน ทำอะไรให้มันดูสวยขึ้นดีวะไม่มีในหัวเลย <laughs> ดูกี่ทีมันก็เหมือนไอ้เนี่ยไอ หน้าเด็กเนิร์ดที่มันมีสิวขึ้นน่ะแล้วตัวนี้มันเป็นแว่นหักๆใช่ป่ะที่แบบมีพลาสเตอร์ปิดอยู่ใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็ฟันหลอแล้วก็แบบ actually <laughs> What the fuck is this? เย้ อู้เย่ ตอนนี้ pickaxe เรามี Fortune Efficiency Unbreaking และ Mending โอ้โห มันจะฟูอะไรขนาดนี้ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำฟาร์มฟักทองกันนะครับ ผมมีแบบไว้ในหัวแล้ว ผมไปเจอช่องต่างชาติเขาสอนทำมาพอดี แล้วเราเสียงประตู Nether ดังจังอะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ อ้อแล้วผมใกล้จะปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวผมจะลงคลิป ทีๆเลย เอาให้ หายคิดถึงกันไปข้างหนึ่งเลย ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย